สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ มีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็นชุดตัด2คันนี้นะคะ หัวสีเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเนาะคันข้างหน้าจะออกเป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ คันข้างหลังจะออกเป็นม่วงแก้วนิดนึงนะคะ เป็นชุดตัดติดเครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ลูกค้านะคะเป็นหัวมิตซูฟูโซ่ค่ะ หัวโชกุนนะคะ ฟูโซ่หัวแคบหัวโชกุนหรือว่าหัวปลาดุก2คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 6M60 มาจากญี่ปุ่นนะคะ เราจะมานำมาวางเป็นคัสซีไทยค่ะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรของอู่หรรษาที่ปักหมุดไว้ให้เนาะเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันแรกกันก่อนนะคะคันนี้ค่ะหัวจากญี่ปุ่นมาเป็นสีน้ำเงินแก้วนะ ติดโครเมียมมามีแก้มนะคะซี่กระจังกันชนค่ะ ที่เป็นโครเมียมมาจากญี่ปุ่นนะ หัวสภาพสวยเลยค่ะ ลูกค้า สีน้ำเงินแก้วนะคะ สีแทบจะไม่ได้ทำสีหัวใหม่เลยค่ะ มาสภาพสวยเลยนะคะคันนี้เป็นชุด คานหน้าเพลาท้าย8น็อตนะคะเอ้ย6น็อตนะคะเราจะมาใส่เป็นยาง825ขอบ16นะคะ ลูกค้า ราคาพร้อมใช้งานทั้ง2คันนี้นะคะ เป็นคัสซีไทยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 760,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจับจองไปไว้ใช้งานก็โทรมาสอบถามได้เลย ยังโสดทั้ง2คันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในคอนโซลของคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ หัวสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าสีน้ำเงินสีนี้ทำสีนี้สวยมากนะคะ สีเดิมจากญี่ปุ่นก็สวยค่ะ หัวของคันนี้นะคะ ภายในหัวเก๋งสะอาดมากเลยค่ะ ตามนี้นะคะ มีม่านติดรถมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอดซักม่านประกอบให้ใหม่นะคะ ข้างบนหัวเก๋งค่ะมาประมาณนี้เลย คอนโซลหน้าของคันนี้นะคะ เกะกลางนะคะ ดูใหม่เอี่ยมเลยค่ะลูกค้า เบาะมีตัวรองด้วยนะคะ ตัวนั่งนะคะ ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่อง 6M60 ค่ะ 240 แรงม้าค่ะ คานหน้ามาสภาพนี้เลยค่ะ เราจะมาวางเป็นคัสซีไทยนะคะ เส้นใหม่นะคะ ตัวที่ติดมากับรถเนี่ยเราไม่ได้ต่อนะคะ ลูกค้า เอาทิ้งเป็นเศษเหล็กนะคะถังลมของคันนี้มาเป็นอลูมิเนียมตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง240 ค่ะ 6M60 นะคะ ลูกค้า วันนี้ก็ได้ยกเครื่องให้ดูไม่ได้นะคะ ถ้าสนใจก็แวะมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่2กันบ้างนะ คันนี้เป็นสีออกม่วงแก้วนะคะ ลูกค้า โครเมียมติดรถมามีซี่กระจัง แล้วก็กันชนแต่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ กันชนตัวนี้นะคะ ลูกค้า มาใหญ่ ๆ แบบนี้เลยยื่นยาวออกมานะคะ สามารถนั่งได้นะคะ ตัวกันชนตรงนี้นะ ซุ้มล้อค่ะ มีมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะสำหรับคันนี้ซุ้มล้อเลดนะคะ หายากค่ะ ตัวซุ้มล้อนี้นะคะ งานไทยก็ไม่ค่อยมีเนาะ อันนี้คืองานจากญี่ปุ่นเลยค่ะ คันหน้าของคันนี้ก็มาสภาพสวยเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูคอนโซลกันบ้างของคันนี้นะคะคอนโซลหน้าของคันนี้ค่ะมาประมาณนี้เลย ตรงที่เปิดประตูมีไฟด้วยนะคะไฟแต่งตรงเก๊ะเก็บของนะคะข้างหน้านะคะ นมพวงมาลัยติดรถมาด้วยค่ะสีดำ ใส่พวก กากเพชรนะคะวิ้งวับเลยนะคะตัวนี้ ภายในสะอาดดีค่ะลูกค้า หัวที่สองนะคะตัวนี้ เบาะยังดูสวยเลยค่ะไม่มีชำรุดนะคะทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นดูข้างบนหัวบ้างเนาะ ภายในคอนโซลประมาณนี้เลยนะคะลูกค้า ขากระจกค่ะติดตัวรถ ข้างบนนะคะ ติดเครื่อง 6M60 มาเหมือนกันค่ะตัวนี้ ถังลมค่ะเป็นเลสเลยค่ะโครเมียมนะคะตัวนี้ สภาพสวยเลยนะคะเดี๋ยวดูข้างหลังกันค่ะ ตัวนี้ออกสีม่วงๆนะคะคันแรกออกสีน้ำเงินนะคะแต่ดูแล้วคล้ายๆกันเลยมาสองคันนะคะตัวนี้ เดี๋ยวดูรวมๆกันสองคันเลยนะคะลูกค้า วันนี้ก็ลงถึงอู่หรรษาเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นปลาดุกหัวแคบนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวมาจากญี่ปุ่นเป็นเครื่อง 6M60 ค่ะ240แรงม้านะคะเราจะนำมาวางขึ้นใหม่เป็นคัสซีไทยพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียน ราคา2คันนี้นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 760,000 บาทนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนนะมองหารุ่นนี้ราคาย่อมเยานะคะราคา 700,000 กว่าๆนะคะก็จะได้รับรถไปใช้งานกันเลยนะคะก็แวะเยี่ยมชมได้นะคะที่อู่หรรษาค่ะถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับน้องไปไว้ใช้งานกันได้นะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ